เรามาฟัง เรื่องของพระมหากัสสปะต่ออีกนิดดีไหมจ๊ะ ดีเนาะ เราถึงไหนแล้ว ทวนใหม่เนาะ ทวนอีกใบเลยจ้ะ จะได้ต่อติดเพราะเราไม่ได้เล่าทุกวันเนาะ57เมื่อพระมหากัสสปะเดินทางไปถึงหน้าบ้านหญิงเห็นใจคนนั้น ที่หญิง เห็นใจคนนั้นได้ไปขออาศัยอยู่ตรงนี้เราตามทันไหมจ๊ะ ทันทีที่หญิงเห็นใจนั้นได้เห็นพระมหากัสสปะ นางก็เกิดความคิดขึ้นมาในใจว่า โอ้ พระเถระรูปนี้นี่แลดูเป็นผู้มีบุญญาธิการสูงส่ง ส่วนตัวเรานั้นก็เป็นเพียงแค่หญิงต่ำต้อย ไม่มีค่าปลาอาหารอะไรที่สมควรกับท่านเลย จะมีก็แค่เพียงน้ำข้าว แล้วก็ข้าวตังอันจืดชืด ที่อยู่ในจานไม่สะอาดนี้เท่านั้น ดังนั้นเราคงไม่อาจที่จะถวายทานแด่พระเถระได้ นี่นางคิดเองนะจ๊ะ นางคิด และ มีความรู้สึกเช่นนั้น นางจึงได้กล่าวกับพระมหากัสสปะ ที่ยืนสงบนิ่งอยู่ข้างหน้าท่าน กราบเรียนท่านว่า ขอพระเถระ จงโปรดสัตว์ข้างหน้าต่อไปเถิด นี่นะ คือนางเจียมเนื้อเจียมตัว ความรู้สึกนางคือต่ำต้อยอะไรต่างๆนี่นะ แต่พระมหากัสสปะนี่ท่านตั้งใจที่จะมาโปรดนาง แต่นางไม่เข้าใจ เพราะนางมี ไทยธรรมเพียงแค่นี้ ตามทันไหมจ๊ะ เมื่อพระมหากัสสปะได้ยินเช่นนั้น ท่านก็ยังคงยืนสงบนิ่ง และไม่ขยับเท้าก้าวไปไหนเลยแม้แต่นิดเดียว และแม้ผู้คนทั้งหลายในบ้านจะพากันนำภัตตาหารที่ประณีตมาถวายแด่ท่าน ท่านก็ยังคงยืนสงบนิ่ง ปิดฝาบาตรแล้วก็ ไม่รับภัตตาหารจากคนเหล่านั้นเลย พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้หญิงเข็ญใจผู้นั้น รู้ได้ทันทีเลย คล้ายๆกับบุญในตัวก็ เริ่มได้ช่องสอนขึ้นมา ว่า พระเถระที่ท่านมาเนี่ยท่านต้องการจะมาโปรด ตัวนางโดยเฉพาะ โดยเหตุนี้เองนางจะได้เดินไปนั่งคุกเข่าอยู่ด้านหน้าพระเถระ เมื่อหญิงเข็ญใจ ได้ไปนั่งคุกเข่าอยู่ด้านหน้าพระมหากัสสปะแล้ว พระเถระก็ได้เมตตาเปิดฝาบาตร แล้วหญิงเข็ญใจคนนั้นก็ไม่รอช้า อย่าลืมนะขณะพระอินทร์ลงมาเนี่ยฝาบาตรยังไม่เปิดเลย นี่เนาะ มาแบบไม่เนียนเท่าไหร่ นี่นะ เพราะอาหารนี่โอ้ กลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งเมืองกัน ขอบอกต้องให้เนียนหน่อย และหญิงเข็ญใจคนนั้นก็ไม่รอช้าได้บรรจงเกลี่ยข้าวตังลงไปในบาตร ของพระมหากัสสปะด้วยความเคารพนอบน้อม นี่เราก็ต้องศึกษาดีนะจ๊ะเวลาใส่บาตรต้อง ด้วยอาการแบบนี้เนาะคือความเคารพนอบน้อม ไปหลังจากที่พระมหากัสสปะรับบาตรจากหญิงเข็ญใจคนนั้นมาแล้ว ด้วยความที่ท่านต้องการที่จะให้นางเกิดความรู้สึกปลื้มปิติยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยเหตุนี้เองท่านจึงได้ เดินไปที่โคนไม้แถวๆนั้นนะจ๊ะ แล้วก็ไปนั่งฉันภัตตาหารที่บริเวณแห่งนั้นในทันที นี่นะ คือยังไงเนี่ยทุกอย่างก็อยู่ในสายตา ของนางเนาะ อ๋อดูอย่างนี้นางปลื้มไหม โอ้ถ้าไม่ใช่สักแต่ว่ารับไปอย่างนั้น <laughs> พอไปถึงที่วัดก็เทแล้วไปเอาคนอื่น นี่นะ นี่ ไปใต้ต้นไม้แล้วก็ไปนั่งฉันภัตตาหาร นี่จ้ะเราจะเปิด รับแล้วคนอื่นมาก็ไม่เอา จะเปิดรับเฉพาะนาง แต่ไม่ได้พูด ว่าเอาของเธอเลยไม่เนาะ ยืนนิ่งเฉยๆเขาเรียกอะไรจ๊ะ อริยะ ใช้กับ การยืนสงบนิ่งๆอย่างนี้ได้ป่ะจ๊ะ
ได้ครับผม
นี่ คือสงบนิ่งๆแล้วแต่บุญของใคร นี่เนาะ แต่ครูไม่ใหญ่นิ่งๆอย่างนี้นะก็แล้วแต่บุญใครจะทำทองหล่อหลวงปู่ นิ่งละ <laughs> นี่นะ อย่าทำเป็นไม่รู้นะ <laughs> นี่นะบุญของเราเหมือนบุญของนางนี่ไงนี่ แล้วเมื่อพระมหากัสสปะฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วตามทันไหมจ๊ะ ท่านก็ได้กล่าวอนุโมทนาสาธุการอีกโอ้โหนางปลื้มในกี่ชั้น นี่นะเปิดฝาบาทหนึ่ง เดินไปแถวนั้น สองลงมือฉัน นี่นะจ๊ะฉันเสร็จก็อนุโมทนาสาธุการอีก จ้า โดยบอกให้หญิงเข็นใจ ทายิกาผู้นั้น ได้รู้ว่า บอกอย่างนี้นะ ว่าเธอเนี่ย เคยเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดตัวท่านเมื่อ3 ชาติที่ผ่านมาโอ้ ปลื้มไหม ปลื้มที่ 5นี่จ้ะ นี่ไง อย่างนี้ดีไหม ทันทีที่นางได้ยินเช่นนั้นนางก็ ไม่เอาเสียงยังไม่ปลื้ม ทันทีที่นางได้ยินเช่นนั้นนาง แบบไร้ขีดจำกัด <laughs> unlimited ปลื้ม ก็ได้แล้วไปทั่วร่างกายของนางหรือพูดภาษาบ้านๆว่า ปีติขนลุกตัวเป็นหนามเลย ขนคิงลุกเลย นี่คิงหนึ่งคิงสองคิงสามลุกหมดเลย นี่ ตัวเป็นหนามเลยนี่นะจ๊ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้หญิงเห็นใจมีความรู้สึกเช่นนี้ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ นางนี่ไม่คาดคิดคาดฝันเลย เพราะตัวเธอเองจะเคยมีโอกาสเป็นมารดาของ พระผู้มีบุญญาธิการสูงส่งที่อยู่ต่อหน้าของเธอเช่นนั้น ใครจะไปคิดอย่างนั้นนี่เนาะ จากนั้นพระมหากัสสปะก็ได้เดินทางกลับเพื่อไปบำเพ็ญสมณธรรมต่อไป มาเพื่อแค่นี้ อย่างนี้นะจ๊ะอย่างนี้นางปลื้มตลอดไหม จ้า มาเพื่อการนี้เลยนะ นี่จ้ะ นี่เนาะ นี่ อย่างวันนี้ครูไม่ใหญ่ นี่นะ ก็นั่งรถมานะ ตอนกลางวันนะตอนบ่าย ไปที่ตรงช้างนะ ตรงช้างตรงนั้นนะ ก็มาเพื่อการนั้น นี่เนาะ ก็มาเพื่อการนั้นเลย นั่นจ้ะเพราะตรงนั้นนะมีผู้มีบุญอยู่แถวๆนั้น พอถึงเวลากลางคืนของวันนั้น หญิงเงินใจก็ได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน นี่เนาะ แต่วันนี้ไม่นะอายุยืน นี่นะ <laughs> และหลังจากที่นางได้เสียชีวิตไปแล้ว โอ้นางก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพธิดาสุดสวยโสภา อยู่บนสวรรค์ชั้นสันนิษฐานที่นักเรียน โอ้โห เอาไปนิ้วก้อย คือเกือบถูก อีกที จาตุมอ๋อ ดุสิตยามา อ๋อ ดุสิตอ๋องี้ก็เอาหมดทุกชั้นเลยตรงนี้ <laughs> เอางี้อีกครั้งหนึ่ง นิมมานรดีถูกต้องจ้า เอามาเอาขนมให้ไปแล้วนะ <laughs> โอ้นี่นะ พระท้าวสักกะเทวราชทรงทราบว่านางเสียชีวิตลงไปแล้ว นี่นางไปอยู่ชั้นห้าชั้นนิมมานรดี คือต้องการชาวสวรรค์ชั้นนี้ต้องการอะไรนี่นะ ก็จะ บันดาลด้วยตัวเองตามกำลังแห่งบุญของตัวเนรมิตปุ๊บเงินมาอย่างนี้ อยากได้กันแล้วก็เลือกเอาเถอะ ไอ้ใช่ไหมลูก ใช่อีก นี่นะ นี่จ้ะ นึกคิดก็เป็นอย่างนั้นเลย ท้าวสักกะเทวราชทราบว่านางได้เสียชีวิตลงไปแล้ว พระองค์ก็ทรงมีพระประสงค์ หรือพูดภาษาบ้านๆมีความปรารถนา <laughs> อยากที่จะรู้ว่า นางนั้นไปบังเกิดอยู่ที่ไหน ด้วยเหตุนี้เองพระองค์จึงใช้ ทิพเนตรทิพจักขุ ตรวจตาดูทั่วทั้งภพดาวดึงส์ ก็ในฐานะที่ ท่านเป็นพระราชา แห่ง ดาวดึงส์เนี่ย คือก็คาดหวังว่าน่าจะมาอยู่แถวแถวนี้นะ เหมือนแถวแถวนี้ที่ว่าดาวดึงส์นี่แหละ นี่นะ คงไปติด ท่านมาแน่เลยเนี่ย ก็ตรวจดูแต่ว่าพระองค์ทรงตรวจดูแล้วพระองค์ก็ หาพบนางไม่ นางไม่ได้อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แห่งนี้เลย อย่างนี้พระอินทร์เสียเซลล์ไหม <laughs> นี่นะ อะไรจะมาเดินดาวดึงส์สวยๆขนาดนี้ ทำไมนางไม่มาตรงนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ สมมติเราเป็นพระองค์เนี่ยเป็นท้าวสักกะเนี่ยเราจะทำไง เปิดดูชั้นต่อไป ก่อนจะมาถามพระองค์จึงชแวบมาก่อน มันต้องมีขั้นตอนนะแหม ต้องชแวบมานี่นะ มาที่ไหนจ๊ะ มากราบพระมหากัสสปะ นี่ จะลืมชแวบนะ แล้วก็ได้เรียนถามถึงสถานที่บังเกิดขึ้นของหญิงเข็นใจคนนั้นทันที เพราะว่าโอ้นี่ขนาดเลยที่พระเจ้าของท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์นี่ยังไม่มองไม่เห็นเลย ตรวจไม่เจอ ต้องลงมาในโลกมนุษย์ มากราบพระมหากัสสปะ แล้วก็กราบเรียนถามถึงสถานที่บังเกิดขึ้น ของหญิงเข็ญใจคนนั้น เราเอาอีกไหม เอาอีกเหรอ กระดาษหมด อ๋อมุกเก่าใช้ไม่ได้นะโอเค แล้วนี่นะ โอเคใช้ไม่ได้เอาต่อ นี่นะ มุกเดิมใช้ไม่ได้นะ ซึ่งพระมหากัสสปะก็ได้เฉลยคำตอบแก่ท้าวสักกะเทวราชนี่เห็นไหม ต้องมาขอคำตอบขอความรู้จากพระมหากัสสปะ ก็ตอบว่า เมื่อหญิงเข็นใจ คนนั้น ละอัตภาพจากกายมนุษย์ไปแล้ว ด้วยผลแห่งบุญที่นางได้ถวายข้าวตัง นี่รู้จักไหม แล้วมันเป็นยังไงล่ะ
แข็งแข็งแห้งแห้ง
แล้วมันจะแข็งมากไหม
กรอบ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 กรุบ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 
<laughs> แล้ว
กรุบกรุบอร่อย
มันจะกรุบแค่ไหนเนาะ แต่เขา นางได้ถวายข้าวตังแต่เราเอาไว้นี่เองจึงส่งผลทำให้นางได้ไปบังเกิดเป็นเทพธิดา อยู่ในสวรรค์ชั้นนิมมานรดีในทันที สูงกว่าพระอินทร์อีก แต่พระอินทร์เอาอาหารปราณีตมา เพราะว่าพระมหากัสสปะไม่เปิดฝาบาตรรับ นี่เนาะ พระท้าวสักกะทรงทราบถึงอานิสงส์แห่งบุญที่ยิ่งใหญ่อย่างนั้นพระองค์จึงเป็นพระอินทร์มั้ง
แม่เสียดายจังเลย
จะไปเสียดายทำไมเราต้อง ใช่ต้องอนุโมทนาบุญที่จ๊ะ ไหนอนุโมทนาสิ ถูกต้อง นี่ แล้วก็ตรัสสรรเสริญทานของนางว่า ทานของหญิง ลำเค็ญ <laughs> ที่ได้ทำไว้ในเนื้อนาบุญอันเลิศอย่างเช่นพระมหากัสสปะ โอ้ช่างให้ผลที่น่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังให้ผลที่มากมายมหาศาลเกินควรการเกินคาดเลยทีเดียว ขณะที่ว่าบุญที่ทำให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้ปกครองทวีปทั้งสี่และมีสมบัติมากมาย เนี่ยบุญที่ทำให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดินี่นะจ๊ะ ปกครองทวีปทั้งสี่และมีสมบัติมากมายเนี่ย บุญนี้ยังไม่ถึงเศษเสี้ยวส่วนที่16ของผลแห่งบุญที่นาง ได้ถวายทานแด่พระมหากัสสปะเอาไว้เพียงครั้งเดียวเลย บุญที่ตายเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ยังไม่ถึง1 ใน 16แล้วก็ประมาณ 6.25% นี่นะ 6.25 ในร้อย นี่นะ เหมือนกันเราอยู่ยุคนี้เราก็ต้องคิดให้เป็นนี่เนาะ